โอไฮโอโกไซมัส คือมันเป็นกระเทียมที่แบบซีนเม็ดต่อเม็ดอะทุกคน หน้าตาแบบนี้อยากบอกว่าอยากทุกคนลอง วันนี้จะอยู่คนเดียวนะคะ โคจังไม่อยู่ วันนี้จากก็จะโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ ไหนๆสามีก็ไม่อยู่แล้ว เราก็จะสามารถเป็นตัวของตัวเองแบบเต็มที่ได้ในบ้านเลยนะคะ ก่อนอื่นอันดับแรกเลยต้องไปกินข้าวก่อน เพราะตอนนี้หิวมากทุกคนผ่านมาแบบ 10:30แล้วเนี่ย ยังไม่ได้กินอะไรเลยอะ่ะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินนะคะ แล้วเราก็จะมาแบบทำนู่นทำนี่ที่เราแบบสนุกสนานของเรากันไปนะคะ ทุกคน นี่นะคะซื้อข้าวมาแล้ว หม้อข้าวอยู่ไหนเนี่ย หาหม้อข้าวไม่เจอ ไม่ได้หุงนาน หม้อข้าวหายอ่ะทุกคน เจอแล้ว อยากกินไข่เจียวไม่ไหวแล้ว เห็นป่ะทุกคนข้าวญี่ปุ่นอะเม็ดมันจะเป็นแบบว่าอ้วนๆนะคะ อ้วนๆสั้นๆ ไม่เหมือนข้าวไทยนะ เม็ดจะแบบเรียวๆยาวๆ คือเราไม่ควรจะซาวข้าวในหม้อข้าวทุกคน เดี๋ยวหม้อข้าวมันจะเป็นรอย หม้อข้าวนี่มันก็เก่าแล้วอะจาก็คือทำอย่างนี้เลย แล้วก็หม้อข้าวจามันเก่าใช่ไหมคะ เวลาถ้าเราไม่นวดข้าวอะ ข้าวมันจะไม่สุก ก็ปล่อยลงไป บีบ แค่นี้ เหมือนนวดเขาเฉยๆอะ ข้าวไม่แตกนะ ข้าวมันไม่ได้เปราะบางขนาดนั้น เฮ้ยมันนุ่มขึ้นจริงๆ ไม่ต้องถึงขั้นขยี้มันนะทุกคน แค่แบบว่า พอประมาณ นวดพอประมาณ อะไรเงี้ย น้ำประปาญี่ปุ่นทานได้นะคะ ไข่เจียวนุ่มๆควันฉุยๆ ในกล้องเห็นไหมไม่รู้ นะคะ เราก็จะมาลองแบบทาบทำตัวผ้าคลุมโซฟากันนะคะ <laughs> ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวมาดูด้วยกันนะทุกคนว่าผ้าคลุมโซฟาที่เราจะทำกันในวันนี้มันจะโอเคไหมนะคะ คืออันนี้นะคะก็คือผ้าสีแดงแล้วมันก็เป็นแบบเนื้อแบบกำมะหยี่กำมะหยี่แบบลื่นๆอะไรเงี้ยนะคะ นี่คือผ้าชิ้นใหญ่ที่สุดที่เราหาได้แล้วนะ ผืนนี้600 เยนนะคะ แล้วก็มีผ้าสักการะจริงๆแล้วสีขาวมันก็คลาสสิกดี แต่ถ้าสีเหลืองก็ดูเป็นมิกกี้ไง แต่ก็สีเหลืองก็แล้วกัน เราต้องแปลงให้เขาเป็นมิกกี้นะคะ วัดขอบผ้าลงมานะทุกคน 10 เซนนะ ผ้าคลุมโซฟาเราก็เสร็จแล้วนะคะ อาจจะดูยุ่ยยับยุ่ยสักนิดนึงรับไม่ค่อยตึงแต่ มันดีต่อใจมากเลย ดูนะคนตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ โซฟาเราสีน่ารักมากเลยอะพอมันเจอกับไฟสีส้มๆในห้องอะเนาะอันนั้นคือกล้องที่เราใช้ถ่ายที่จะนั่งคุยกับทุกคนนะคะแบบแล้วก็มองมาวันนี้ก็เห็นรูปมิกกี้เมาส์อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะนอนแล้วนะคะทุกคนข้างหลังตรงนี้นะคะก็คือเสื้อผ้านะที่จะเอาแขวนตากไว้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นก็เป่าพัดลมทิ้งไว้ข้างนอกฝนตกนะคะ เราก็ต้องตากเสื้อผ้าแบบนี้นะคะ ส่วนไฟจะปรับเป็นสีส้มนะคะ เราจะไม่เปิดเป็นสีฟ้าอะไรเงี้ยเพราะว่าแสงสีฟ้าทำให้เราตื่น แต่ว่าไฟสีส้มมันทำให้เรารู้สึกแบบผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกง่วงนอนนะคะ เขียนบล็อกนะคะ เขียนบทความนะคะ ลงเว็บไซต์ที่เป็นเว็บของจาเองนะคะ ทำมานานแล้วนะเขียนบล็อกเนี่ยตั้งแต่แบบช่วงแบบมาอยู่ญี่ปุ่นแรกๆเลย ตอนนั้นจายังไม่ได้ทำ YouTube อะนะก็จะเป็นสายแบบเขียนบล็อกนะคะ เขียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยทำเอามันเนี่ยทุกคน โอไฮโอโกไซมัส ไฮโอค่ะทุกคน ผ้าแห้งแล้วนะคะตอนนี้ จะเปิดผ้าม่านก่อนนะ ก็เดี๋ยวเราไป ทำกับข้าวดีกว่าหิวข้าวแล้วนะคะ อยากกินเนี่ยทุกคนอยากกินผัดกะเพรามากเลยวันเนี้ยทุกคนเราจะให้ดูอุปกรณ์ทำผัดกะเพราของเราในแบบฉบับคนทำอาหารมั่วๆอย่างจานะคะหมูสับดูกระเทียมที่จะซื้อ คือมันเป็นกระเทียมที่แบบซีนเม็ดต่อเม็ดอะทุกคน สะอาดปลอดภัยนะคะ ก็เลยเลือกเป็นแบบนี้ทุกคนหาซื้อมาในญี่ปุ่นมีขาย ที่ไทยไม่รู้มีขายหรือเปล่าก็ถ้าเจ้าไหนขายกระเทียมก็ลองรับไปพิจารณานะ ต้นทุนอาจจะสูงขึ้นนิดนึงแต่ว่าแลกมาด้วยความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ พริกค่ะ ในบ้านจะไม่มีพริกสด จะไม่ได้ปลูกพริกสด จะไม่ได้ซื้อพริกสดดองไว้ในตู้เย็นเลยนะคะ พริกป่นอันนี้ก็เป็นพริกป่นที่แม่จาทำเองนะคะ แล้วก็เอาให้ใบกะเพราอบแห้งที่คุณแม่อบแห้งมาให้นะคะ แต่ก็ใช้แค่3อย่างนี้เห็นไหม ง่ายๆนะคะ แล้วก็หมูสับเรามีอุปกรณ์แค่นี้แล้วก็ทำแค่นี้นะคะ แต่จะไม่ทำเผ็ดมากเพราะว่ามันเป็นมื้อเช้านะทุกคน นี่จะชอบให้มันแตกๆทุกคน แต่ก็จะจิ้มลงไปอย่างเงี้ย คือรู้สึกว่าพอมันมีไข่แดงลงไปแบบนิดนึงมันจะหอม เนี่ยให้มันมีแบบโดนบ้างทุกคนมันจะหอมอร่อย จริงๆอะลอง อยากทุกคนลอง อ่ะกลับด้านนั้นแป๊บนึง คือหอมตอนนี้หอมพอนะคะไม่ต้องเยอะ เอาไข่แดงออกมา เรียบร้อยเนี่ย ไข่ดาวจะหน้าตาอย่างเงี้ย หน้าตาแบบนี้อยากบอกว่าอร่อยนะ ทุกคนลองทอดลักษณะนี้ดูหอมอร่อยค่ะ แล้วเหยาะกับน้ำปลาหรือซีอิ๊วเด็ดมากอย่างเงี้ย จะใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ ตอนนี้ปรุงรสแล้วนะ อันเนี้ยมันเป็นของซาชิมิทุกคน แต่รสชาติเหมือนคล้ายๆซีอิ๊วจะก็มาใช้แทนกันได้ แล้วก็พริกนะคะ ใส่เผ็ดตามที่เราต้องการ ก็ใบกะเพราจะใส่ไปเลยเพราะว่ามันอบแห้งมาแล้วทุกคน ยังไงมันก็ไม่ได้แบบดูสวยอยู่แล้วอะ แล้วก็ผัดเลย คือหน้าตามันไม่ได้เหมือนผัดกะเพราที่บ้านเราหรอกแต่รสชาติมันเหมือนนะ มากๆ ใส่ลงไป จะกินไม่เยอะนะ อันนี้เอาไว้เหลือมื้ออื่นด้วยค่ะ เรียบร้อย เห็นไหมทุกคนข้าวกะเพราไข่ดาวจ้า เย้ นี่นะคะ นี่คืออร่อยจริงนะ ไม่ได้หยอกนะ ผัดกะเพราแบบนี้โคจังก็ชอบนะ อร่อยค่ะ เยี่ยมมาก โคจังกลับมาแล้ว โคจังกลับมาแล้ว โคจังรอかっこいい。疲れよね。シャワーする？
うん。ビデオ作ってるの。
ただのお誕生日ビデオです。
はい。
暑いよね。こうちゃん、どう？
あー、すごい。ベイマックスだ。あー、ベイマックスですか、これ。あ、かわいい。すごい気持ちいい。
気持ちいいよね。
あ
なんかふわふわよ。好きよね。
あ、疲れた。
お疲れ様です。お疲れ様ね。
でもせっかくミッキーなんだから。あー、かわいい。
ว้าว วันนี้โคจังกลับบ้านมาพร้อมกับ KFC
これ美味しそうかなと思って買ってきちゃった。
โอ้ไก่ย่าง
ライオン？
ไก่ย่าง ไทยก็よไก่ย่าง เฮ้ย ไม่เคยเห็นเธอ นี่ไก่ย่างแบบเป็นปีกไก่ ปีกไก่นี่ครั้งแรก初めて見た
あ、
なんかタイと一緒ね、あれ。
うん。
いくらくらいですか？一本で。
100円。
一本100円30บาทนะคะทุกคน โอ้ เฮ้ย คิดถึงไทย อย่างต้องโดนข้าวเหนียวนะ จริงๆ
食べよっか。
はいก็จะอย่างนี้
多分ね、ジャーちゃんは好きだろうと思った、これを。
ありがとう。
これはハツですね、多分。
いただきます。อือหือเค็ม ไก่ย่างแบบญี่ปุ่น
美味しいでしょ？
โอเค
うん。
อร่อย อร่อย รสชาติไม่เหมือนไก่ที่ไทย ไก่ย่างที่ไทยมันจะสมุนไพรหนักกว่าอันนี้มันเป็นเหมือนแบบ ไก่ย่างเกลือ ไก่ย่างซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ย
すごい疲れた。
お疲れね、こちゃん、本当にありがとう。
うん。うん。これも美味しい。それはレバー。これとこれ食べてみてね。うん。
จาขอบคุณมากๆนะคะที่อยู่กับจากันทั้งวันเลยนะคะ ยังไงก็ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพกันให้มากๆนะคะ ก็หวังว่าคลิปของจานะจะทำให้ทุกคนแบบว่ามีความสุขไปกับเรานะคะ <laughs> ยังไงก็วันนี้นะคะจะขอตัวไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ